อม
อยู่ซื่อ
งวดวันที่ 1 สิงหานี่ให้มันหมานนะลูกเด้อ จับให้แม่สามตัวตรงๆ เลยเด้อ น้องออม จับสามตัวตรงๆ เลยเด้อ งวดที่ 3 จับให้แม่มันหมานนะลูกเด้อ อ่ะ น้องออมจับเด้อ จับให้แม่ในเด้อ
แม่ต้อง
น้องออม อ่ะ เร็วๆ นี่ เร็วๆ เร็วๆ อ่ะ จับให้แม่เด้อลูกเด้อ สามตัวเด้อลูกเด้อ เอาตรงๆ นะคะ ตรงๆ
ๆ จับเลขไป
อะไรเด้อ อะไรเด้อ จับให้แม่ในเด้อ ตัวใดเนาะ เอาตัวใดเนาะ ตัวใดดี เอาตัวใดดี งวดนี้จะออกหยัง เอาตัวใดดีเนาะ อ่ะ กำ อ่ะ เอาออกมาละ อันหนึ่ง อันไหนได้ ดูก่อน เดี๋ยวได้
เอาเทื่อเดียวโลเปลี่ยนเลย
เดี๋ยวเด้อ เลขนี่จะเป็นเบอร์หยัง เลข 7 มาเด้อ เลข 7 มา อ่ะ อีกสองตัวเด้อลูกเด้อ อ่ะ สองตัว สองตัวออกหยังเนาะ คิว ออกหยัง สองตัว สองตัวออกอะไร อ่ะ จับเร็ว จับเร็ว ขออีกสองตัวเลย สองตัว เร็วเร็วน้องออม สามตัวตรงๆ นะลูกเด้อ อ่ะ สองตัวเลย
จับดูออม จับ
จับเร็วลูกเร็ว
ยังบ่จับ
จับเร็ว
จับ จับ ดิวเอาหัวออก
เอาตัวใด ตัวใด เอาจับ จับขึ้นมาสองใบลูก สองใบ จับมา จับขึ้นมาเร็ว ไหน โอ้ อ่ะ เอาสองใบ เลข 1 เลข 9 719 ถูกแล้วบัดนี้ มันหมานเด้อ